ผมตั้งใจไปตบครับ ตั้งใจไปตบมันเลย
ตั้งใจความหมายคืออะไร
ก็ตั้งใจไปตบเขาว่า
หมายความว่าบังมัดเนี่ยเดินทางจากบ้านแล้วไปตบเขาเลย
เดินทางมาจากตรงเนี้ย
ไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่
เดินทางจากเนี้ยนะตั้งใจไปตบเขาเลย
ตั้งใจไปตบมันเลย
ด้วยเหตุผลอะไร
สมัยหนึ่งก่อนโควิดผมเป็นประธานทุกวันนี้ผมเป็นประธานชุมชนอยู่เอกมัยซอย30ใช่ไหมครับ แล้วในชุมชนมันก็มีเกี่ยวข้องยาเสพติดเยอะแล้วอยากให้ ทุกบ้านทุกบ้านมีงานการทำ เพื่อให้ ยาเสพติดลดลงใช่ไหม เด็กในชุมชนก็ไปรับรถก็ได้คืนละ1,000 กว่าบาท ทีนี้ไอ้สันนะไอ้สันนี่ว่าผมไม่พูดชื่อเขาเลยอย่ามันฟ้องผมเนี่ย
เอาพอชัดได้ให้เกียรติกันหน่อยคุณสันอะไรก็ว่าไป
ไอ้สันยังละ
อ่ะ
ยังไงครับต่อ
จะมายึดรับรถจะเอาทหารมาลูกน้องนักเลงมาใช่ไหม
ต่อ
ผมก็ไม่ยอม เนี่ยมาอยู่ที่ร้านที่เด็กๆรับรถกัน รอมันลงมามันไม่ลงวันนั้นผมตั้งใจให้ลูกน้องผมพีชีพเลย ให้ยิงมันเลย มันไม่ลงมาทุบรถมันพังแค่นั้นเอง
ตอนนั้นเรื่องเงียบเลยนะ
แล้วเรื่องเงียบก็ผมก็ โดนฟ้องอยู่เหมือนกัน ลูกน้องเราพีชีพพอไม่ติดคุกอยู่แล้วเพราะ คนในชุมชนมันหลายหลังคาเรือน มารับรถกัน20 กว่าคนเนี่ยได้วันละ1,000 กว่าบาทเขาดูแลครอบครัวได้ถูกไหมครับ แต่ มันจะมายึดอย่างนี้มันยึดไม่ได้
ที่เหตุที่ไหนเนี่ยที่บางว่าเนี่ย
เอกมัยครับ
แต่ไม่ใช่ที่เกิดเหตุเมื่อคืน
ไม่ใช่ครับ
คนละจุดกัน ปรากฏว่าเรื่องนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
ก่อนโควิด
ก่อนคนหลัก3 ปีแล้วสิ
โอ้ย 6 ปีแล้ว 6 ปีแล้ว
ประมาณ 30 ปี
หลัก3 ปีหลักหลายปีแล้วนะก่อนโควิดอันนั้นคือจุดกำเนิด
ใช่
แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับที่เขาคาใจกันมา
เรื่องอื่นก็ เขาไม่ให้ข่าวว่า สาวโต้งโดนยิงสาวโต้งนี่เป็นน้องรักผม เราคบกันแบบพี่แบบน้อง ถ้าเขามาพูดว่า ไอ้สาวโต้งโดนยิงนี่ ต้องรองเท้าหนุนหัว เอารองเท้าไปหนุนหัวไม่ให้นอนสบายแบบนั้นหรอกมันพูดอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ด่าพรรคพวกเราว่างั้น
เอาง่ายๆผมว่า ถ้าแจ้งความตำรวจมาจับผมก็ไม่ธุระ ผมก็ล่ามันไงผมก็ล่ามันเลย
เปิดศึกล่าเลย แล้วทำไมอ่ะเมื่อคืนนี้มันจังหวะเหมาะยังไงในเมื่อไอ้โควิดเนาะ
ก็ผมเกิดเอกมัย30เด็กผมเด็กเอกมัย30
อ่า
เอกมัยทองหล่อเด็กรับรถอะไรกันน้องๆผมทั้งหมดถูกไหมครับ
อ่า
ก็โทรรายงานบอกบัง ไอ้ สันมา
โอเค
ผมลุกออกจากตรงนี้ไปเลย
ไปเลย ย้อนกลับมาที่ว่าไอ้ คนที่โทรมาบอกเนี่ยเขาเคยบาดหมางใจหรือว่าเขาเคย
ไม่
เขามีเขารู้
เป็นเด็กรับรถเด็กในเครือผม
อืม
เพราะผมอาชีพผมรับรถมาเนี่ยตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้ว
แค้นเป็นทุนเดิม ไอ้เด็กรับรถคนนั้นน่ะแค้นเป็นทุนเดิมแล้วก็โทรมาบอกบัง
ผมสั่งไปหมดแต่มันเข้าพื้นที่โทรบอกแล้วกัน
อ๋อ แล้วก่อนหน้านี้เขาไม่เคยเข้าพื้นที่เลยประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมา
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่เจอ
แต่ก็ประกาศไว้แล้วว่า ถ้าเข้าพื้นที่เมื่อไหร่ขอให้โทรมาบอกบัง
ครับผม
เมื่อคืนจังหวะเหมาะ
คนอย่างมันรังแกก็ไปทั่วถูกไหมครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
ถูกไหม มันต้องเจออย่างนี้เอ้ยเราผ่านคุกผ่านตารางหมดแล้ว
คือเมื่อคืนพอรู้ว่าเขามาไปทันทีเลย
ไปเลยไป
เรียกพวกไปด้วยไหมฮะเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ตอนที่พอรู้ปุ๊บแล้วไปยังไง
อะ ผมไป3 คน
อืม
ต่อไปปุ๊บ มันรู้เราออกไปต้องไม่มีเรื่องเนี่ย เด็กๆไปโทรกันลูกน้องมาลูกน้องเรา พวก
เพียบเลย
วัยรุ่นฐานนี้มันมวลชนอยู่เราอยู่แล้วถูกไหม
ไปกันเยอะไหมครับพวกบางเมื่อคืน
ไม่เยอะในเหตุการณ์เราไปไม่กี่คนมันยังยืนเยอะผมอีก
แต่ในภาพเนี่ยสองฝ่ายเนี่ยมากกว่า10 ท่าน
ของเขาเป็น10แล้ว
ของเขาเป็น10แต่บางยืนยันว่าไปกี่ท่านนะ
3 คนครับ
3 ท่านแล้วเด็กรับรถอีกกี่ท่าน
เด็กกับรถก็เป็น10เด็กกับรถคนของเราอยู่แล้ว
คนของเราก็คือต่างฝ่ายต่างเป็น10โดยประมาณนั้นนะไปถึงปั้งแล้วยังไงต่อ
ถึงยังไงฮะ
ก็ตบเลยใช่ไหม
ลงจากรถแล้วปีไปตบเลย
มีตบเลยอ่ะ
ตอนนั้นคุณสันเขาทำอะไรอยู่หรือว่าอะไรเราเข้าไปเลย
ยืนซัดมาดกอดอกนึกว่าผมจะยกมือไหว้มึง
ไม่ถามเลยละไม่ถามก่อนแล้วมาทำอะไรถามไหม
ไม่ถามจากสายรายงานมาบอก มันจะมาตบทรัพย์เขาที่แถวนั้นอยู่แล้ว
อ๋อคือบางไม่ได้ไปเที่ยวใช่ไหมคะไม่ได้ไปบังเอิญ
ไม่ได้ไปเที่ยว ตั้งใจ
ไปเลย
ไปหวดมันเลย
อ๋อ
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ยิงหายท้องแล้ว สมัยนี้กล้องมันมียิงไม่ได้ใช่ไหม
เมื่อวานมีการเตรียมอาวุธไปไหมคะ
ผมสั่งห้ามพกอาวุธไปแต่พวกมันมีอาวุธนะลองดูดิ ลองดูดีๆนะ
เราไปมือเปล่าเลย
แต่ตบแล้ววิ่งกันหมดเลยวิ่ง วิ่งเหมือนหมาหมด
ตัวเขารู้ไหมคะว่าเขาถูกล่าอยู่อะค่ะ
เขาไม่รู้หรอกเขานึกว่าเขายิ่งใหญ่
เนี่ย หักย้อนกลับมาไอ้สองพอยที่บังว่าเนี่ยระหว่างก่อนโควิดกับไอ้ก่อน กับไอ้เรื่องที่ทะเลาะกันเนี่ย มันแตกหักขนาดนั้นเลยเรื่องรองเท้าไอ้สจโต้งเนี่ยมันทำให้บาง
ผมถามว่า คุณโดนยิงตายบอกอย่างคุณหน้ารองเท้าหนุนหัวคุณคุณไม่โกรธอ่ะ แล้วตัวโตน้องผม
ฟิวขาด
เอา ผมคาใจมานานแล้วเจ็ดแม่งพูดอย่างนี้ทุกพูดไม่ได้
วงการนักเลงเขาไม่พูดกัน
มันก็ไปเสียเขาทุกเรื่องอะถูกไหม แล้วมันก็ตบทรัพย์เขาทุกทั่วไปหมด สังคมมันรู้หมด เราไม่กล้าพูดกัน
แต่ตอนนี้ในเมื่อบังเป็นลูกผู้ชายยอมรับขนาดนี้เนี่ยไปตบเขาเนี่ยบังพร้อมรับผิด
ก็ผมพร้อม จะแจ้งความมาไม่มอบตัวอยู่แล้ว
ตอนที่เราเจอเผชิญหน้ากันนะคะมีการพูดอะไรกันมาก่อนไหมคะแล้วก็
ถามไม่สักคำ
ไม่พูดเลยถามไอ้สัตว์มึงทะลึ่ง ผมพูดคำนี้มึงทะลึ่ง
แล้วที่บอกว่า โทษนะคำหยาบไอ้เฮียล่ะเราได้ด่าเขาไหม
ไม่ด่าบอกไอ้เหี้ยมึงทะลึ่งผมบอกไอ้เหี้ยมึงทะลึ่ง
แล้วบอกว่ากู
มึงต้องเจอกู
เด็กสลาม30อะไรพูดไหม
กูเด็กสลามไอ้สัตว์
พูดไหม
พูด
ก็คือบทที่พูดว่าไงไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยมึงทะลึ่งเนี่ยกูเนี่ยเด็กสลาม
30มึงเจอมึงรังแกคนอื่นมามากแล้วเจอกูใช่ไหม
ประมาณนั้น
แล้วเขาตอบโต้ว่าไงบ้างคะ
คือแล้วพอตบปุ๊บเกิดอะไรขึ้นต่อครับชุลมุนไหม
เขาจะสวนมาแต่สวนไม่ได้แล้วการยกมันก็วิ่งขึ้นลิฟต์ไปเลย
เขาวิ่งหนีไปเลยเหรอ
วิ่งหนีไปเลย แล้ว
บอกฝากบอกด้วยครับผมพร้อมผมอยู่ตรงนี้ตลอดไม่ไปไหน
แต่สิ่งที่เขาบอกมาเนี่ยเขาบอกว่า เขาไม่แจ้งความ
ไม่แจ้งโดนตบไม่แจ้ง
เขาไม่แจ้งแต่เขาจะล่าบังกลับเนี่ย
ก็มาเลยครับเพราะบอกมาตรงนี้เลย คุณส่ง location มาเลยบอกเนี่ยผมมา18
เขาบอกว่าเขาไม่แจ้งความแต่เขาจะจัดการด้วยวิธีของเขา
ก็มาบอกให้มาบังมัดรออยู่ตรงนี้ บอกให้มาให้ไว แล้วเดี๋ยวผมจะให้ไหนมาหวดมันอีก
ก็ยังไม่เลิกใช่ไหมบังยังไม่ยอมเลิกใช่ไหม
ไม่เลิกไม่ต้องโดนวันนี้แต่ผมไม่ไปเองแล้ว
ด้วยความเคารพบังมองยังไงกับเรื่องการที่ว่าไปใช้ความรุนแรงตามล่าตามล้างกันและสุดท้ายนั่นจะบานปลาย
ก็ผมไม่ให้ราคาเขา เขาไม่มีราคาผม เข้าใจไหมฮะ
แต่มันเรื่องของความรุนแรงกฎหมายบ้านเมืองมีสื่อมีแต่
ก็เรายอมรับกฎหมายครับ เราพร้อมรับกฎหมาย เราพร้อมมอบตัวตำรวจมาเราพร้อม ไปโดยเราพร้อมอยู่แล้วเข้าใจไหม
อยากฝากเตือนไหมว่าการใช้วิธีการรุนแรงมันอาจจะไม่ดีเป็นทางออก
มันไม่ดีแล้วแต่การกระทำเขาพฤติกรรมเขามัน เอาไง ประชาชนเขารู้เยอะว่าไอ้คนคนนี้เป็นยังไงเข้าใจ แต่มันไม่เคยโดนมันต้องโดนสักหน่อยหนึ่งถูกไหมฮะ
ภาษานักเลงเขาเรียกสั่งสอนไหม
ฮะ
ภาษานักเลงเขาเรียกสั่งสอน
มันต้องลองของให้มันลองของ
เมื่อคืนนี่ถือเป็นการสั่งสอนหรือเป็นการเตือนหรือเป็นยังไง
เป็นการตักเตือนหน่อยแล้ววันหน้าเจอมากกว่านี้อีก เราไม่ใช่ความรุนแรงหรอกใช่ไหม แต่อาจจะขาหักแขนหักก็ได้
แต่ด้วยความเคารพบังก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายร่างกายทำไมไม่ปล่อยให้กฎหมายลงโทษเขา
ก็เรา กฎหมายมันช้าใช่ไหม เราคำนวณดูว่า ตีขาหักทำร้ายร่างกายหักเรายังมีเราหาตังค์ support ได้เราประกันตัวได้อะไรได้ถูกไหมมันต้องโดนอย่างนั้น กฎหมายเนี่ยไปเอาอะไรได้ ใช่ไหม ติดคุกเดี๋ยวมันออกมาแล้วเกเรแล้ว อย่างมันต้องเข้าไปติด ถ้ามันเข้าไปติดนี่ผมจะยอมรักทรัพย์เข้าไปติดกับมันเลยเนี่ยอยากให้รู้จักว่าในคุกมันอยู่ยังไง อย่างมันนะไอ้ผมไม่รู้ไอ้สับไอ้หนมหน้าหนมหน้าแต่ว่าน้องหวดมันก่อนเนี่ย ผมก็ถือว่าผม อยู่ในคุกมา14 ปีกว่า มันต้องเข้าไปอยู่แล้วผมจะรีบเข้าไปหามันเลย เข้าใจไหม มันอยู่ข้างนอกก็เกเรไปเที่ยวไปถ่ายตังค์เขา ไปตบทรัพย์เขาไม่ดีมึงอะไอ้เหี้ย เขียนแก่งนักเขียนนักร้องเนี่ย ร้อง เขาจะทำหากินแก เรียกเขาแสนสองแสนอันนี้ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะ แต่มันในศาลอะไรไม่รู้
คือพูดง่าย
ก็บอกให้เขาไปแจ้งความนะครับฝากบอกไปแจ้งความผมก็พร้อมจะมอบตัว เพราะคนอย่างนี้ ไม่มีใครเอามันอยู่หรอกถูกไหม
แต่เขาประกาศว่าเขาจะไม่แจ้งความ
ก็ให้มาล่าผมก็รออยู่ตรงนี้
แต่เขาเนี่ยจะจัดการด้วยวิธีของเขา
ผมก็รออยู่ตรงนี้ไปบอกฝากบอกเขาด้วย
มันก็เลยเกรงว่าเอ้ยบ้านเรามีคือมีแปรแล้วมันจะอะไรกันนักหนาขนาดนี้
และการกระทำที่เขาไปทำกับคนอื่นนะครับ ถูกไหมครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยสองคนเนี่ยสามารถพูดคุยหรือว่าให้อภัยกันได้ไหม
เขาเป็นนายตำรวจผมเด็กสลัม ผมไม่ให้ราคาด้วย อดีตตำรวจเก่า ฝากบอกด้วยเนี่ยผมอยู่ผมมา18นั่งรอนอนรออยู่เนี่ย โอเคตามนี้นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
มันจะเป็นศึกสงคราม100 ปีไม่จบสิ้นถูกไหมฮะ
โอ้ยอย่าไปให้ราคามันแล้วเด็ก เราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยเนี่ยทำเท้าหน้ามา250 บาท
วันหนึ่งถ้านึกอยากจะมาใช้บริการนี่ให้การต้อนรับเขาไหมครับ
ก็ยินดีครับ
เขาเคยมาเรียกเก็บ ค่าคุ้มครองที่นี่ไหมคะ
เขาไม่กล้าเรียกเก็บผมหรอกแต่เรียกเก็บพวกพ้องพี่น้องเยอะแยะทั่วประเทศ
เท่าที่บางเคยรู้ในพื้นที่ที่เราอยู่คนที่อยู่ใน เอกมัยทองหล่อใช่ไหมมีคนที่ถูกเขาเนี่ยไปตบทรัพย์กี่คนเท่าที่นับกี่ที่พอรู้ไหม
มันยัง สถานบันเทิงมัน เยอะ
เยอะเป็น10เลยนะ
เยอะมาก
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรารับไม่ได้
ผม ยังไม่เคยเป็นรังแกเกเรอะไรเมียผมสนับสนุนช่วยเหลือให้เด็กๆมีงานทำถูกไหม เฮียนี่ เด็กรับรถมึงยังมาปล้นจะมาเอาอีก
เพราะที่มีการเหมือนเก็บค่าคุ้มครองใช่ไหม
ครับ
แล้วก็จะเอาคนของเขามาทำงานแทนคนในพื้นที่
ครับ แล้วเราเกิดตรงนั้น ผมเกิดตรงนั้นเอกมัยทองหล่อบ้านผม ผมต้องการให้ ชาวชุมชนเขามีงานการทำเพื่อเลี้ยงครอบครัวเขาได้ถูกไหมครับ
คือทำที่อื่นไปทำอย่ามาทำที่นี่ใช้คำนี้
ที่อื่นยังไม่สมควรไปทำเขาทำมาหากินเหมือนกันถูกไหม
แล้ว
เพราะอะไรเขาไม่ไปแจ้งความอ่ะ
อะไรนะฮะ
ทำไมเขาถึงไม่แจ้งความ
นี่นะเขาไม่แจ้งเขาบอกเขาไม่เอาเรื่อง แต่เขาจะประกาศ
จะติดเรื่องบอกติดเรื่องผมก็รอติดเรื่องอยู่ครับ
เนี่ยเขาประกาศเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการตามวิธีการของเขา
การบังมัดนั่งรอนอนรอยืนรออยู่ตรงเนี้ย หรือย้ายไปตรงไหนก็ได้
ไม่ก็มีหลายท่านเนี่ยเขาห่วงกันว่าไม่ควรจะใช้ความรุนแรงเนื่องจากมันเป็นเรื่องไม่งามสำหรับเยาวชน
ลุกลาม
ก็ ต้องขอโทษเยาวชนด้วยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่บางทีมันอดไม่อยู่
อ่า
สังคมจะ มาทำมันก็ไม่ทันนั้นต้อง บางทีคนเรามันต้องแยกแยะด้วย
อืม
คนนี้สมควรโดนหรือไม่โดนถูกไหมครับ
เพราะว่าบางมัดทำในฐานะที่มีสติ
ก็มีสติครับ
มีสติแล้วมันไปก่อเหตุอย่างนั้นน่ะมันไม่งาม
ก็ตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจเอาเขาตั้งใจ
อือฮึ
ไม่ได้มาแก้ตัวตั้งใจมันอยู่ตรงนั้นกูต้องไปตบมึงให้ได้
อืม
คือหมายความว่าตั้งใจแล้วก็สำนึกผิดแต่ก็เขาเรียก
สำนึกเราก็ผิดพลาดด้วย ไปทำเขาอายุเยอะแล้วนะแต่เรายังวัยรุ่นอยู่53เอง
เออ จริงอ่ะ
เขา60 กว่าแล้ว
ใช่65แล้วก็เกรงว่า
เห็นว่าวันนี้เขาเข้าไปเยี่ยมโกธรตอนเช้า คิดว่าเขาจะคุยกันเรื่องนี้ไหมคะ
จะคุยเรื่องไหนแต่ผมอยู่ตรงนี้ทุกวัน
ค่ะ
ไม่ต้องไปหาเนี่ยผมอยู่ตรงนี้ทุกวันนะครับ นั่งรอนอนรอยืนรอยันรออยู่เงี้ย บอยเขารีบมาใช่ไหม เพราะเราก็ไม่ทำอะไรแล้วทำซาวน่า250ร้านผมก็ มีถูกต้องตามมาทุกอย่าง มีใบกระทรวงสาธารณสุขมีอะไรมีหมดเนี่ย
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับบัง